สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พับกบ
พบกับนะคะวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าประเภท Jet Aerator นะคะ ภายใต้แบรนด์ GSD ในซีรีส์ของ JA ค่ะ
ประเภทของการใช้งานของตัวปั๊มตัวนี้นะครับ ก็ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ประเภทโรงงานอาหาร โรงงานกระดาษนะครับ หรือโรงงาน เครื่องดื่ม หรือเครื่องสำอาง ที่ใช้ในระบบอุตสาหกรรมนะครับ ที่ต้องการใช้สำหรับเติมอากาศหรือให้ออกซิเจนกับน้ำนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม
การทำงานของตัวปั๊มนะคะ ก็คืออากาศจะดูดจากท่อ silencer ด้านบน ผ่านลงมาจากท่อ พี วี ซี เนาะลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อากาศจะดูดทางเข้าซี่ตะแกรงตรงนี้ที่เห็นรอบๆตัวปั๊มนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยดักกองขยะอีกชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะพ่นออกทางปากแตรที่เห็นอยู่ทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกับวิดีโอได้ดูได้เลยค่ะ
ครับในการดูแลแล้วก็บำรุงรักษานะครับ หลังจากที่เราใช้งานไป สอง ปีนะครับ หรือ ประมาณช่วง เก้าพัน ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถดึงตัวปั๊มขึ้นมาเพื่อจะเปลี่ยนถ่าย ชุดน้ำมันนะครับ หล่อลื่นนะครับ แล้วก็อาจจะ เปลี่ยนถ่ายตัว mechanical seal นะครับ หรือแบริ่ง อันนี้ก็ดูตามสภาพว่ามีการสึกกร่อนหรือไม่นะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองก็จะดูในส่วนของชุดติดตั้ง auto setter นะครับว่า ฐานของตัว ยึดที่อยู่ด้านล่างที่เป็นตัวยึดกับพื้นที่ฝังฟุกจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ให้ตรวจสอบนะครับว่า อาอยู่ในสภาพที่ ใช้ได้หรือไม่ หรือมีการโยกมีการอะไรก็อาจจะต้องดูแล ซ่อมบำรุงกันไปนะครับ แล้วก็ส่วนที่สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ แรงดันไฟฟ้าค่ากระแสต่างๆ แล้วก็ชุด เมกะโอห์มนะครับของมอเตอร์ว่าจะอยู่ในค่า ค่าใช้งานค่าเดิมหรือไม่นะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่สำหรับติดตามคลิปนี้นะฮะ
ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ